สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ กับผม และแน่นอนว่าผมไม่ได้มาเล่าคนเดียว เพราะมีเพื่อนคู่ขา เอ้ย คู่ขวัญ ที่อยู่ข้างๆเสมอ แต่เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วกับฉันเอง เสียงหวานๆที่จะมากระซิบให้คุณขนลุกจนต้องเปิดไฟนอน ฉันคือผู้ร่วมทางวิญญาณที่จะพาคุณดิ่งลึกลงไปในโลกของเรื่องเล่าผีแบบไทยๆที่คุณจะไม่มีวันลืมค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าแค่ชื่อก็ขนหัวลุกแล้ว ชื่อเรื่องว่าคำสาปเลือดบรรพชน เป็นเรื่องเล่าผีไทยแนว dark ที่เข้มข้นมากแบบเข้มข้นจนไม่กล้าดูในที่มืดอะบอกตามตรงนะคือมันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกธรรมดา แต่มันคือคำสาปที่ฝังอยู่ในสายเลือด ใช่ครับ สายเลือดที่ผูกพันกับบาปจากอดีต และมันตามมาหลอกหลอนจนถึงรุ่นหลานเลย
จริง แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ผีลอยไปลอยมา แต่เป็นการปะทะกันของความเชื่อกับเหตุผล เป็นการเอาวิญญาณมาเผชิญหน้ากับความจริง แล้วคนที่ต้องแบกรับทั้งหมดก็คือเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิด ผู้สืบสายเลือดของตระกูลที่ถูกสาป และแน่นอนว่ามีตัวละครที่เรารักมากๆ อย่างเอกภพนักล่าผีสุดขรึม ที่ไม่ใช่สายเมตตา เขามาเพื่อขังผี ไม่ใช่ปลดปล่อย และยังมีเดือน นักวิจัยหญิงที่ในตอนแรกไม่เชื่อเรื่องผีเลย แต่แล้วชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ
โอ้โห แค่ฟังตัวละครก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะพูดลึกไปกว่านี้ ขออนุญาตเตือนผู้ฟังทุกท่านนิดนึงว่า เรื่องนี้ไม่เหมาะจะฟังคนเดียวในห้องมืดนะ ถ้ากล้าก็ลองดู แต่ถ้าใจไม่ถึง แนะนำให้เปิดไฟ แล้วฟังไปพร้อม ๆ กันกับเรานะครับ
เริ่มจากตอนแรกเลยไหม ที่เดือนถ่ายภาพเด็กคนหนึ่งในหมู่บ้าน แล้วเงาดำปริศนาก็โผล่มาในภาพ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มันคือการเปิดตัวคำสาปได้หลอนมาก ฉันนึกภาพตามแล้วรู้สึกเลยว่า โอ๊ยแต่เป็นเราคงโยนกล้องทิ้งแล้ววิ่งกลับกรุงเทพทันที
ใช่ แล้วที่เด็ดคือตอนที่เอกภพโผล่มาครั้งแรกนี่เท่โคตร เดินมาแบบนิ่ง ๆ มียันต์ห้อยคอ ถือตำราผีโบราณ พร้อมพูดคำว่า ผมมาสะกดผี คือแบบ โห กุดบายเหตุผลวิทยาศาสตร์ มันเปิดโลกของเดือนเลยนะ จากคนที่ไม่เชื่อผี กลายเป็นคนที่ต้องมานั่งเผชิญหน้ากับสิ่งที่ประสูติไม่ได้เต็มๆเลยอะ
แล้วสิ่งที่เราชอบมาก ๆ คือเนื้อเรื่องมันมีมิติ ไม่ได้มีแค่ความหลอน แต่มันพาเราไปรู้จักรากของคำสาปว่ามาจากอะไร ตระกูลหาญกล้าเคยทำอะไรไว้ทำไมถึงมีเจตภูตที่ตามหลอกหลอน คือความผิดในอดีตอะมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันส่งผลเป็นลูกโซ่ ข้ามรุ่น ข้ามยุคเลยนะ
ยิ่งตอนที่เจอกำแพงกระดูกนะ บื้อ
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว เจอเข้าไปจริงๆ นี่ขนลุกเกรียว เป็นผนังที่ฝังเต็มไปด้วยกระดูกของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกสังเวยในพิธีกรรมโบราณ โหดมาก แล้วผีที่อยู่ในเรื่องก็ไม่ได้มาแบบน่ารักน่ารัก เฮี้ยนแบบ soft ๆ ไม่เลย มันมาแบบหนักมาก รู้เลยว่าฉันจะไม่ไปไหน ถ้ายังไม่มีใครจดจำบาปข้า
คือชอบที่เรื่องนี้มันตั้งคำถามกับคนดูอย่างแสบๆว่า พวกเราพร้อมรับผิดชอบต่อสิ่งที่บรรพบุรุษเคยทำไว้หรือเปล่า หรือแค่จะลบมันทิ้งทำเป็นลืม ผีไม่ได้โหดเพราะมันอยากโหด แต่มันโหดเพราะมันถูกลืม ถูกทรมาน ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางศรัทธา
แล้วตอนท้ายๆที่เอกภพเลือกที่จะสะกดผีด้วยผี โดยอัญเชิญวิญญาณของแม่หมอจันทร์กลับมาช่วย มันเป็นฉากที่เท่มาก คือคนธรรมดาอาจจะไล่ผี แต่เอกภพคือสะกดผีด้วยผีอีกตนเลยนะ และสุดท้ายเขาเองก็ยอมสละวิญญาณตัวเองเพื่อกักคำสาปไว้ตลอดกาล โคตรเท่และเศร้าในเวลาเดียวกันอะ
แล้วมันไม่ใช่แค่สละชีวิต แต่คือยอมเป็นตรวนเพื่อขังคำสาปแทนคนรุ่นหลัง เป็นตัวละครที่เรารู้สึกผูกพันจริง ๆ คือไม่ใช่แค่คนที่ต่อสู้กับผี แต่คือคนที่ต่อสู้กับบาปมนุษย์ที่ไม่มีใครกล้ารับผิดชอบไง
พูดแล้วขนลุกเลย ยิ่งนึกถึงตอนสุดท้ายที่เดือนไปเปิดงานวิจัย แล้วฝันเห็นเอกภพมายืนมอง พร้อมพูดว่า ขอบใจที่ไม่ปล่อยให้เลือดสูญเปล่า มันกินใจมากจริง ๆ นะ เป็นฉากจบที่เรียบแต่ลึก ไม่ต้องใช้ผีโผล่มาหลอก แต่หลอกเราในใจไปอีกนานเลยแหละ
บอกเลยว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณมองคำว่าคำสาปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะบางทีคำสาปมันไม่ได้อยู่ในพิธีกรรมแปลกๆ หรือคำพูดศักดิ์สิทธิ์ แต่มันอยู่ในพฤติกรรมของมนุษย์ที่สร้างความเจ็บปวดให้กัน แล้วส่งต่อมันไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว
เอาล่ะครับ ใครที่อยากดูอยากฟังเรื่องเล่าเต็มๆ ของคำสาปเลือดบรรพชน กดลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับ รับรองว่าเข้มข้น สะพรึง และหลอนแบบไทยแท้แน่นอน
และถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของเรา จะมีเรื่องเฮี้ยนๆแบบนี้มาฝากคุณเรื่อยๆ เลยทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องผีเรื่องหน้านะครับ ระวังให้ดี บางคำสาปไม่ได้จบแค่ตอนหลับตา